สงกรานต์
ครับคุณวางแผนจะไปเล่นน้ำที่ไหน
ยังไม่ได้ อ้าวนี่คุณจะปะแป้งฉันเหรอ <laughs> ยังเลยไม่มีแผนเลย
<laughs> โอ้โหรู้ทันก่อน
ไม่มีแผนเลย
นะฮะ ก็เลยอยากจะขออนุญาตเนี่ยพรมน้ำนิดนึงพรมน้ำนะในเทศกาลสงกรานต์นะเพราะเดี๋ยวเราไม่เจอกันไปอาทิตย์นะ
ตายแล้ว โอ้ยค่ะ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ อ่าอาหารคงเหมือนกันนะคะ
<laughs> นะฮะ
ก็ขอให้สดชื่นนะคะ
ครับก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะฮะ
ค่ะ อืม
รวยๆนะฮะมีหุ้นพุ่งกระฉูดนะฮะรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้โหสาธุ ค่ะ
นี่ก็เราพูดถึงเทศกาลสงกรานต์มายาวนานแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราไม่นึกถึงไม่ได้บางครั้งมือถือ
ค่ะ คือ
แท็บเล็ตอะไรทั้งหลายเนี่ย
เออ
ทำไงเตรียมตัวไว้ไงบ้าง
คือตอนนี้เนี่ยนะคะดิฉันเนี่ยติดมือถือมาก คือเวลาไปไหนเนี่ยนะ
อืม
ต้องพกไปด้วยถ้าไปเล่นสงกรานต์ก็อยากจะพกไปด้วยนะแต่ว่ากลัว
อืมอืม ใช่แล้วโอ๊ยไม่กลัวเหรอสมสมมติว่า
เออกลัวกลัวกลัว
น้องน้องน้อง ฟูเรียบร้อยทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ รถมาเลย <laughs> จะขอมือถือไว้ก่อน
บางคน <laughs> บางคนใช้ถุงพลาสติกแล้วก็หนังยางรัดอ่ะ
เออ แต่เวลารับสายก็ลำบากที
อันนั้นมันก็ มันก็มันก็น่าเกลียดกันไปนิดนึงมันก็ไม่สวยไงนะฮะวันนี้นายบอมอาทิตย์จะมาแนะนำวิธีที่จะป้องกันมือถือเรา
ค่ะ
ให้ไม่โดนน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์โอ้โหมีวิธีแน่นอน
มีด้วยเหรอ ในบอมนี่รู้สึกว่าทำเป็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่เนี่ยนะฮะก็วันนี้เขาจะมาแนะนำเพื่อคุณธนวันเอาเป็นไอเดียได้นะครับเทศกาลสงกรานต์นี้จะได้เล่นน้ำให้สนุกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เผื่อคุณผู้ชมจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ด้วยนะคะติดตามได้ในช่วงของ
ครับ
IT Refresh นะคะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันสงกรานต์ปกติวันสงกรานต์คุณก็ควรจะเก็บ gadget เอาไว้ที่บ้าน น้องๆ gadget ไม่ถูกกับน้ำแต่ทำยังไงได้ ทุกวันนี้มันโลกแห่งโซเชียล ใครเล่นน้ำแล้วไม่ได้อัพรูปเชยแย่เลย แล้วเราจะป้องกันยังไงไม่ให้ gadget น้อยของเราต้องจมน้ำอุปกรณ์กันน้ำมีมากมาย ตั้งแต่ถูกยันแพง ยกตัวอย่างเช่นซิปล็อกแบบนี้ถูกถูกกันน้ำได้เหมือนกัน แต่ก็เสียวอยู่ หรือจะเป็นลักษณะแบบนี้มีทั้งกันกล้องแล้วก็กันมือถือ หรือจะหรูไฮโซของแพงแบบเคสอย่างนี้ โดยเฉพาะเลยสำหรับมือถือรุ่นต่างๆ การใช้งานระดับแรกต้องทดสอบก่อนว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่าทำยังไงทดสอบใส่อุปกรณ์เข้าไปเลยเหรอ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันกันน้ำไม่ได้ เอาไปใช้จริง <laughs> กลับมาแฉะเลยเสร็จเรียบร้อย ขั้นแรกที่เราต้องใช้กระดาษทิชชู่นั่นเองทแวบดึงขึ้นมาหนึ่งแผ่น ไม่ว่าจะเคสกันน้ำรุ่นไหนก็ตาม กระดาษทิชชู่พับแล้วใส่ในเคสให้ให้เรียบร้อย อันนี้ยกตัวอย่างเคสหรูไฮโซ อันนี้เขาเรียกว่าการทำทดสอบ เสร็จแล้วเราปิดเคสให้เรียบร้อย ซีลให้มั่นตามคำสั่งคู่มือของมันนำไปใส่น้ำไว้อย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อความชัวร์อันนี้ซีลเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำได้เลย ใส่มือถือเข้าไป สังเกตได้ว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วมีฟองอากาศออกมาเยอะมหาศาล อาจเป็นไปได้ว่าซองนั้นของคุณมันรั่วซะแล้วล่ะ แต่ถ้ามันมีฟองนิดหน่อยแสดงว่าเป็นฟองที่คุณดันเข้าไป เสร็จแล้ว สิบห้า นาที ยกขึ้นมาเลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องเช็ดให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันไม่เปียกทั้งข้างในและข้างนอก หลังจากเช็ดภายนอกแห้งแล้วเรามาตรวจสอบว่ากระดาษทิชชู่ภายในนั้น มันยังมีชีวิตอยู่ดีหรือไม่ว่ามันเปียกหรือไม่ เรียบร้อยแบบนี้กระดาษแห้งสบาย แบบนี้คุณก็พร้อมที่จะใส่มือถือเข้าไป วันนี้ผมเอามือถือของผม iPhone ห้า มาทดลองให้คุณดูเลย ใส่เข้าไปเกือบลืมบอกไปเคสนี้ชื่อว่า Life Proof ใส่ในน้ำ เราจะค่อยๆใส่ ใส่เข้าไป อันนี้เป็นหนึ่งวิธี ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีงบประมาณราคาแพง แล้วมันต้องออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้เลยเพื่อนโทรเรียกต้องออกแล้ว ไม่รู้จะทำไง ออกไปซื้อไม่ทัน นี่เลย ซิปล็อก ซิปล็อกแบบ basic หาได้ทั่วไปตามร้านขายยา เนี่ยแหละซองยาธรรมดา ให้ใช้สกอตเทปขั้นแรกเลย แปะรูให้หมด เช่น รูหูฟัง รูชาร์จก็แปะ รูลำโพงก็แปะ แปะให้หมดเลย นำไปใส่ถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อกก็ควรจะทำการตรวจสอบก่อน อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ซีลให้เรียบร้อย ใส่ทิชชู่ไว้ ใส่น้ำดูซิว่ามันรั่วหรือเปล่า แล้วก็ซีลให้เรียบร้อย เอาให้ชัวร์ ปิดด้านนี้ ไล่ลมออกให้หมดนะ หลังจากนั้นเอาเทปมาพันรอบ ถ้าให้ดีเนี่ยก็แปะซ้อนแปะทับแปะตามมุมกันถุงมันขาด อันนี้อย่าพาไปดำน้ำนะครับ อันนี้ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ได้ น้ำไม่โดน น้ำไม่เปียกนะ ยังพอถ่ายรูปได้บ้าง อาจจะเบลอเล็กน้อย อันนี้เรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเลยทีเดียว แต่แล้วนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มีเงินไม่มีอะไร หรือว่าจะซองรั่วอะไรก็แล้วแต่ มือถือเกิดอุบัติเหตุจมน้ำตกน้ำ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีให้ฟัง ขั้นแรก คุณถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเลยสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือมือถือที่ถอดแบตเตอรี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รีบปิดเครื่องซะ ก็ให้รีบเอาผ้าเช็ดทันทีมาผึ่งลม ห้ามเด็ดขาด บางคนเอาไดร์เป่าผมไปเป่า ห้ามเลยเด็ดขาด เพราะว่ามันจะร้อนเกินไป ให้ตากอากาศธรรมดานี่แหละ ไว้สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยอย่ารีบเปิดมันขึ้นมา แนะนำให้เอาทัพเปอร์แวร์ที่เป็นซีลปิดหมด แล้วก็เอาข้าวสารแห้งๆ ใส่เข้าไป กระดาษทิชชู่ห่อมือถือ แล้วมือถือวางไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์ที่มีข้าวสารแห้งอยู่ ปิดผนึกซีลให้เรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วรอประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือประมาณวันถึงสองวันนี่แหละ อย่ารีบใจร้อน เพราะว่ามันใช้เวลานิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยให้เอาเครื่องออกมาลองดูว่าสภาพแห้งปกติดี ถ้าเกิดว่ามีแบตเตอรี่ด้วยอย่าลืมถอดแบตเตอรี่ออกก่อนแยกกันให้เรียบร้อย ตอนนี้เอาออกมาแล้วก็ลุ้นเลยใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไป ดูซิว่าเปิดติดหรือไม่ ถ้าเปิดไม่ติดก็นะโมเลยครับ สวดมันละครับ <laughs> เอาไปที่ศูนย์ครับ ติดต่อศูนย์เลยทีเดียวทันที ก็คาดว่าน่าจะต้องได้เลิกเสียเงินแล้วล่ะครับ ลองดูอย่างนี้เวรกรรม